มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวขแมร์เดือด ลั่นแรง คนไทยมั่นหน้า ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์แล้วก็ถูกวิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งกำลังเป็นคลิปวิดีโอที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตาเมือนธม ที่จังหวัดสุรินทร์ โดยเป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยวหญิงชาวกัมพูชาหน้าตาดีรายหนึ่ง ที่เดินทางจากปราสาทเพื่อกลับไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา แต่ระหว่างทางได้เกิดการโต้ตอบนักท่องเที่ยวชาวไทยที่พูดแซวว่า คนขแมร์ คนขแมร์ จากในคลิปนะคะ หญิงสาวชาวกัมพูชารายดังกล่าว หันมาตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำเป็นภาษาไทยว่า คนกัมพูชาค่ะ ไม่ใช่เขมร ก่อนจะบ่นพึมพำบางอย่าง จากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารไทยและก็ทหารกัมพูชาที่เดินประกบอยู่ ได้นำตัวหญิงคนดังกล่าวออกจากพื้นที่ไป ก่อนที่นักท่องเที่ยวหญิงชาวไทยอีกคน จะตะโกนตามหลังว่า ส่งแขก ส่งแขก เหตุการณ์นี้สร้างความเห็นต่างและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ถึงประเด็นทางชาติพันธุ์และความละเอียดอ่อนของการใช้คำเรียกกลุ่มบุคคลจากประเทศเพื่อนบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ